แป๊บหนึ่ง
พีเค
โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวให้พี่เบียร์แนะนำตัวก่อนครับ มุมแดงครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับก้าวหน้าอ.พิมลศรีครับผม
ครับ ส่วนน้ำเงิน
ครับหรั่งขาว ว.สังข์ประไพครับ
ครับ สอบถามความพร้อมของก้าวหน้าอ.พิมลศรีก่อนนะครับวันนี้เปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่ด้วยไฟต์แรกเลย
ครับ ใช่ครับ ไฟต์แรกครับ
แต่ก็ซ้อมอยู่ PK พระราม 3 เหมือนเดิมเป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม
ไฟต์นี้เนี่ยเราเก็บตัวฟิตซ้อมมาหนักๆกี่วัน
ประมาณซ้อมมา2 เดือนเพราะว่ารายการมันตั้งแต่เดือนที่แล้วครับแล้วก็ไม่ได้ต่อย
นะครับ ตอนแรกเลยเดือนที่แล้วเราจะต่อยกับใคร
ใช่ครับ ลุงกิจครับ
รุ่งกิจแล้วคราวนี้มีการปรับเปลี่ยน
ครับผม ใช่ครับ
เราก็เลยขยับมาอีกเดือนนึง
ครับ
ก็มาเจอกับหรั่งขาว
ครับผม
นะครับ เป็นยังไงการเจอรุ่งกิจกับหรั่งขาวนี่มันต้องเปลี่ยนสไตล์การซ้อมเยอะไหมพี่
ก็เยอะอยู่ครับลุงกิจเป็นมวยฝีมือแต่หรั่งขาวน้องเป็นมวยเข่าครับ
อันไหนน่าหนักใจมากกว่ากันสำหรับเรา
หนักใจความสูงเนี่ยนะครับผม <chuckles>
ใช่ไหม ถ้าตัวเท่ากันนี่
ใช่ครับ
ไม่หนักใจเลย
ใช่ครับ
นะครับ น้องเขาก็โอ้โหเป็นมวยที่สูงมาก
ครับผม
นะครับ แล้วก็หนุ่มสดด้วยนะครับ
ครับผม
ซ้อมมาเป็นเดือนเนี่ยซ้อมกับใครบ้างตัวใหญ่ๆในค่าย
ก็มีพี่ฉมวกทองมียอดไอคิวพวกตะวันฉายพวกนี้ก็ช่วยๆกันครับผม
ก็ถือว่าร่างกายน่าจะสมบูรณ์
ก็ร่างกายก็สมบูรณ์ครับผม
นะครับ มีเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
ก็แก้ดูน้องเขาต่อยแล้วก็แก้มันก็ต้องดูบนเวทีครับต้องแก้ไปบนเวทีด้วยครับ
ครับ ครับ ก็ดูยกต่อยกว่าน้องมาแบบไหนน้องถอยน้องเดินอะไรแบบนี้เนาะ
ครับผม
นะครับ น้ำหนักตัววันนี้ต่อยเท่าไหร่นะครับ
138
เรามาเท่าไหร่ครับ
มา 138.2 ครับ
ลด 0.2 น้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักที่ดีของก้าวหน้าไหม
ครับ ก็น่าจะต่ำสุดครับ
ใหญ่ไปเล็กไปอ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อหลังๆนี่เราขึ้นมาต้อง 138 แล้วใช่ไหม
คือช่วงโควิดอะครับน้ำหนักมันปล่อยตัวไปประมาณ70กว่าโลครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็ซ้อมมาประมาณ2 เดือนเราก็ซ้อมมา
ครับ
ก็คือตอนนี้คือถ้าต่ำสุดก็น่าจะ138แต่ถ้าได้ขยับสักไฟต์2ไฟต์ก็136 37ต่อยได้ครับ
อ๋อคือไฟล์แรกก็ขอมาน้ำหนักนี้ก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ ดูเนื้อตัวชัดๆเลยแล้ววันนี้แผนการชกก็เดี๋ยวดูบนเวทีแล้วกันแต่เราตั้งรับอยู่แล้วล่ะแต่อาจจะมีเดินมีบวกอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ มีก็ต้องมีบ้างครับ
เสี่ยแขกมีบอกอะไรเราไหมครับ
ก็ลูกพี่ก็สั่งมาว่าตั้งใจต่อยให้เต็มที่ครับผม
อัดฉีดมีอยู่แล้ว
อาเชียนมีอยู่แล้วครับ
ครับ สุดท้ายท้ายสุดปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ก็31ย่าง32ครับ
จากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณสัก
68ครับ
68ส่วนสูง 170นะครับฝากแฟนมวยนครหน่อยครับแหล่งฝากเลยครับ
170ครับ ครับก็ฝาก FC ก้าวหน้าและพี่น้องชาวใต้นะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ก้าวหน้าด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคนี่ก้าวหน้าอ.พิมลศรีนะครับหรือสจ.โต้งปาจีนมาดูหลังขาวกันบ้าง
ครับผม
นะครับหลังขาวเขาบอกว่าหนักใจส่วนสูงหลังขาวแล้วหลังขาวหนักใจอะไรพี่เขาไหม
ครับ ครับ ก็หนักใจฝีมือครับ
อ๋อพี่เขาระดับอาจารย์มวยเหมือนกัน
ครับผม
หลังขาวเตรียมตัวมากี่วันเนี่ยในไฟล์นี้เนี่ยซ้อมมา
ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์ซ้อมอยู่
ครับ เพชรยินดีครับ
ครับอยู่ใครปั้มกับใคร
ปั๊มราชสีห์ ฝรั่งเนี่ย
มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับน้ำหนักตัวหลังมาเท่าไหร่วันนี้138
มา138พอดีครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงใหญ่ไปเล็กไปกำลังดี
ใหญ่ไปครับ
เหรอจริงๆหลังต้องชกเท่าไหร่เนี่ย
จริงๆร้อย ถ้าจริงๆ 138ครับเอ้ย137
ต่ำสุดเท่าไหร่
ต่ำสุด 135 36เนี่ยได้
35 35ทำได้
ครับ
38ก็อาจจะกินอิ่มนอนหลับ
ครับ
นะครับน้ำหนักวันนี้ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับผม
นะครับแล้วแผนการชกเนี่ยเราจะต้องเดินยกไหนเราคงไม่เล่นฝีมือก้าวหน้าแน่นอน
ก็
เดินยกไหนดีอะ
เดินไปเรื่อย
เหรอ
ครับ
ยกแรกเดินเลยไหม
ก็ยังครับยัง
ยกสองเดินเลยไหม
ได้เดิน
ยิ่งบอกไม่เดินนี่พี่เขายิ้มเลยไหมถ้ายังไม่เดินนี่สบายเขาเลยนะก็ต้องดูว่าจะเริ่มเปิดเกมยกไหน
ครับ ครับ
นะครับมีอัดฉีดอะไรไหมในหัวมิตรว่าไงบ้าง
น่าจะมีครับ
พี่มิตรบอกว่าไงบ้างอ่ะ
บอกต่อยให้เต็มที่เนี่ย
ถ้าโชคดีเดี๋ยวมีเงินอัดฉีดอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับมั่นใจไหมวันนี้
ก็มั่นใจครับ
อายุห่างกี่ปีเนี่ยพี่เบียร์อายุเท่าไหร่
31ครับ
31
23ครับ
โอ้กี่ปี 7-8 ปี 9
7-8
8
ปี
ปีครับ
ปีครับ
เราคนที่ไหนครับ
สงขลาครับ
สงขลาน้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่
ประมาณ68ครับ
68เท่ากันนี่ไปปล่อยเท่ากันส่วนสูง
ครับ สูง185
ก็สูงกว่า 10% นะครับฝากแฟนมวยหน่อยครับหลังแรงได้ไหม
ก็ฝาก เป็นมวยคนสงขลาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆไฟต์นี้จะเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ โอเคนี่คู่เอกช่อง True4U มวยมันวันศุกร์ของเรานะครับดูเนื้อตัวชัดๆเลย ตีถ่ายรูปไหม ครับ เข้าไปเลย